ตัวตุน
ไว
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น
ตุไม่ได้ตะวาใช่ปะ
ใช่
Yes
ได้ยังจำได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมอมอสซิมอสซิมอสซิชอแบบไป
อุ้มลูก
โอ้พูดหน่อยค่ะ
อุ้มลูก สะกดด้วย เอาอุ้มลูกใหม่รอบนึงไม่ต้องดู ไปดูอยู่ สะกดยังไงอะ อุ้มลูก ออุมออุ้ม ไม่เอกอุ้มไม่โทอุ้ม อุ้มลูก เอาต่อไปตัวตุน ตัวตุน
ขยับตาอยู่ อะ เอาไปแล้ว
เออเออใหม่รอบหนึ่ง กุ้งกุลา กุ้งกุลา
แล้ว
ใส่ปุ๋ย
อันนี้ง่ายจิ๊บจิ๊บ
เอออ่ะงานที่ก็ทำ ใส่ปุ๋ย
ให้ทุกคนดูทำมาให้ดู ให้ใส่ปุ๋ยโอเค
อ่ะต่อไป อุ้งมือ อุ้งมือนี่
ไม่ให้ดู
ไม่ถูกอุ้งมือ ต่อไปบุ้งกี
บุญกี่
ใช่ นี่อันเนี้ย
ไม่เห็น
ดูก่อนเนี่ยให้ดูก่อนสัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้นี่
ไม่ให้ดู
อันตัวตักเห็นไหมนี่
ไม่จุ่มน้ำ
เห็นไหมมันเป็น
ไม่เห็น
บุ้งกีเอา
ไม่ชูบุญกี่ ต่อไป
จุ่มน้ำ
ต่อไป
อุ่นดี
ฮะ
อุ่นดี
อะไรนะ
อุ่น
อุ่นอะไรนะดอย
ดี
โอเคค่ะ
อุ่นดี
ไป
กุ้งนาง
ฮะ
กุ้งนาง กุ้งนาง ในตุ่ม
ฮะ
ในตุ่ม
ให้คนดู
เออเห็นแล้วเห็นแล้วหนูก็กมาไม่ทำให้ดูไม่ต้องหันกล้องมาเอาหนูหันแผ่นมาแค่นั้นแหละ
มาเห็นน่ะอื
เอา
ม
เสร็จแล้วยัง
อะไรที่โจมาเดสโต
เอาขุนเขาไวๆนะ
อะไร
นี่ขุนเขา
คุณเขาเขียนไง
เอาขออุนอขุน ขุนเขา
ขอ
ขอเอาเขา ขุนเขาแล้วยังน้ำขุน
เจอค่ะ
สุมไฟ เก่งมาก สุมไก่ สุมไก่สุมสุมสอเสือนะ
สุ่มไก่ไม่ซุ้มไก่
<laughs>
ดูสิคะก็เรียนมาเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียนมากี่ปี
อะไรอะไร
สุ่มไก่
เออ
ถ้าโอมาสุ่มมาเอ็นสุ่มก็ไอ้ไก่ไม่เอ็นไก่
ซุมไก่แล้วเมื่อกี้แม่ว่าไง
ซุ้มไก่ แต่ว่าสุ่มไก่ไม่ซุ้มไก่
หุ้มเบาะ หุ้มเบาะ
อันนี้อันนี้ง่าย
อืม